สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบพ้อครับช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับมื้อนี้ มาพบพ้อกับเซฟชิดเนาะผมท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
อ่าครับผม สำหรับมื้อนี้มาเฮ็ดหยังผม
ต้มเย็นครับต้มเย็นต้มเปียดต้ม นี่ครับเย็นคุณว่าได้
อ่า
เอ็นพุท
คลิปคลิปว่างหันวะ
มากับ มากับที่นั่นครับชิมอาหารแล้วครับ
ผู้ใดว่าเดี๋ยวเบิ่งก็เลื่อนไปเบิ่งคลิปว่างหันก่อนเนาะ
เรื่อง
ยังสิว่าเบิ่งคลิปนี้ยังสิ ต่อกัน
งาน
เอาสำหรับมื้อนี้ครับท่านผู้ชมมาต้มเป็ดเอียนครับ เทียบคลิปเขตชิดจัดให้ครับ เอาไปเด้อเดี๋ยวคลิป
เอาแล้ว
แล้วก็มา อันดับแรกก็คือว่า น้ำเดือดๆใส่เครื่อง
ใส่เครื่องกันครับ
มึงเครื่องมึงเครื่องมึงเครื่องเนี่ย
ลงไปเลย โอ้โหเดี๋ยวกัน
โอ้เหลืองหุย
ว้าวโซ่ทั้ง
โอ้โห
มันไก่ๆกูเนี่ย
เป็นตาเสียบเลยวะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ตายบอกว่าคนกรุงเทพ
ผู้สนับสนุนขึ้นหลายเลยวะ
สปอนเซอร์รัก
ใส่เกลือวะ
ใส่เกลือนี่ โอ้โหมีแต่ขี้ดิน
ใส่ไปโหลดเสียบไปก่อนละ ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ตามด้วยเกลือนะ
เข้ากับ
ตามด้วยเกลือ
ผู้เฒ่าเนาะมันเป็นคุณเป็น
อืม มึงอย่าหลงมึงอย่าหลงก็แล้วกันนะ ตามด้วย น้ำปลาแดก
ปลาแดก
น้ำปลาร้าผม
จากหน่อยเนี้ย หยอดได้เลย
ปรุงเลยบ่ปะนี่
บ้า <laughs> เลยกันใจอยู่กันใจตรงนี้
เดี๋ยวละเอียดแล้วบ่ เอา จัดไป
อืม ควรบ่พี่น้อง
นี่แหละหูจะเนี่ยเดี๋ยวมันควรบ่ควร
เออตัวนี้แม่ตัวนี้โชว์เนี่ยโชว์โชว์โชว์ตัวนี้นะ
กำลังสิลงน้ำ
เออ
สุดยอดครับ
โอ้ย
อืมถิ่มน้ำแห้งจ้ะ
โอ้เดือดการเลย
ลูกแย่
เหลืองอ่อยหุยเลยนะ
มันใส่แบบมันใส่แบบ สุดยอดเลย
อืมหยิบบ่ได้เอา
เทลงไปใกล้สิหมดแล้วแหละ โอ้ เรียบร้อยแล้วมั้งนี่
เรียบร้อย ผู้ใดโลกสวยอย่าเบิ่ง
ว้าย เดือดการนี่เลยวะ
ไปไปไกล
โลกสวยไปไกล
บอกดีหน่อย
เอาผมท่านผู้ชมมาพอกัน ตอนต่อมาครับ
ตอนต่อ
อันตอนนี้ก็คือว่า ใส่ผักลงไป
เป็นใบมะขาม
ใบมะขามก็ไปยัง เก็บ
อืม
ใบมะขามไปยัง
ใบมุ่ง
ใบม่วงครับ
พี่น้อง
ช่วงไหน
อ๋อใส่ลงไปโลดจวดโลด อืม เรื่องอื่นหุยเลยนะ
มันจะแซ่บเลย
ใส่บักใบบักขามยอดยอดบักขามกับใบม่วงลงไปแล้วพี่น้อง ปรุงไปนี่
ยังครับยังบ่ทันปรุง
ยังไม่ปรุงเนาะ อืม หักเลยว่ะ เลี้ยงอื่นหุยเลยว่ะ
ใส่ไปก่อนครับอีกหาที่เขาค่อยมาปรุง
โอ้เฮาใส่ตะไบอันนี้ลงไปก่อนวะ
แม่น อีกหาที่เขาค่อยมาปรุง
รอบอีกห้านาที
แม่นครับ เขาค่อยมาปรุงพี่น้อง
ครับผมท่านผู้ชมมาพอกัน ขั้นตอนสุดท้ายเนาะบัดนี้ สำหรับเซฟซีด <laughs> เดี๋ยวปรุงกันเนาะ
ปรุงครับเหลือปรุง แม่น
จัดไปใส่ใส่ตักน้ำให้พี่น้องมึงจังหน่อย โอ้เหลืองเป็นสดตัว โอ้น้ำลายแตก
คุณหุย
นี่ซิมเลยว่าในปรุง
ชิมก่อนมันสมบ่
เอาเถอะ อืม ไปเลย
คือคือ
สมแล้วเนาะ
สม เฮ้ยเผ็ดสุดยอด
ผักผักอย่าลืมผักด้วยอ๋อ เผ็ดสุดยอดเลย
อีหลี อีหลีเอา
แล้วกูไปหา
ว้าฟ้า
<laughs> ผ่านเลย
ฟ้ารุดห้างเบิดเครื่องเครื่องพั่วเพิ่น
อืม ตามด้วยเอียงนั่น
ผงนัว
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่บ่
เอาละแล้วก็เราไอ้ยังต่อมา
อืม ยังรสดี
ตามด้วย เครื่องปรุงรสรสดี
หน่อย
คักเลย
จักหน่อย
จะน้อยอีก
อืมแถมแถม เฮ้ยหอมหอม
<laughs> หอมแล้วใส่ยังอีกเหรอ
หอมครับ
เสียบเสียบ
ใส่ปลาเนี้ยหน่อย
เริ่มไปอยู่อ่ะ
แม่น
ยังอีกหน่อยเนาะ
เปิดขวดไหมเพิ่น
อืม
เปิดขวดไหม
อืมจัดไปอืม ต้มเปรตเอียน
ยัง
น้ำปลาแดกลงไปอีกครับผมท่านผู้ชม
ยัง
เพื่อความนัว โอ้เป็นเสียบใช่ปะ เบื้องหลัง เสียงเบื้องหลังสนั่นเลยทำไรเตี่ย
ว่าไม่เห็นปวดเรือปวดที่ยังงานกันอยู่เว้ย
โอ้เสียบเสียบป่ะเชฟ
แซ่บ
เสียบแล้ว
ซิมมึง
อืมซิมรส
ซิมมันน่าชัด มา ซิมเนี่ย
ทำไรเตี่ย
ซิมเนี่ยหัวชัด
เอาไปเอาละต่อมาก็
ผัดกะเพรา
ใบกะเพรานะครับแล้วก็
เมียนอู้ตุก
เอาบ่เอาบ่ตกแล้วบ่ใบกะเพราแล้วก็นี่ยังก็
เกลือ เครือเครือ
คือเครือเครือเทศนะครับแล้วก็
เทศ
หอมผักชีนี่นะครับผม
หอม
ผักไปเรื่อย หอมเปรี้ยละนะครับ ใส่ลงไปโอ้โห คักเลย
ที่นี่ที่เดียว
หนึ่ง
โอ้ เด็กการไปนี่
เด็กกัน
เอาไปนี่
ซิม
เอาเลย
อ่ะยกหมอมาแบบนี้
ซิมก่อน
ยกหัวเลยด้วย
วันที่ห่อใส่ถุงสูเมียบ้าน
เอาผมท่านผู้ชม
พอเมื่อบ้าน
อืมบ่ต้องหัวดอก
บ่ได้หรอก
นิดเดียวทั้ง
ไปฮอเมื่อบ้านน้ำ
ปุ่นน่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เหลืองหุ้ย
กล่องบ่แจ้ง <laughs> เอา วะ
ตักตอนเย็นไหมตอนเย็นไหมตักทัพพี่ใส่เออเทก่อน
เดี๋ยวจะเสียบตัว อ๋อ อืม โอ้เสียบตัวพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ไล่กูเตีย
อ่าเดี๋ยว
อืมเอียนแบบนี้ โอ้
เยี่ยมมาลง เอา
เอาละ
จุ่มบ่นี่
เทเลยจวบเลย
เลย
เพิ่มแสงจังไง
เออ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อบัดนี้
เปิด
มากินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
ตักตอนนี้ให้เขาเจ้าเบิ่ง
โอ้เป็นจะเสียบว่าน้ำลายแตกเสียตัวเงี้ยตักขึ้นเบิ่ง
ตัวใหญ่ตักขึ้นเพิ่นเพิ่นเบิ่ง เฮ็ด
<laughs> มันป่วยแห้งโพดนี่
โอ้เจ็บชิด
เออนี่ครับเอา
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
โอ้
สุดยอดครับ
น้ำลายแตกที่เนาะ เดี๋ยวการวะ
เบรกการ แซ่บ
สวนไหม
อ่า
เอาผมมาลงมือบัดนี้ตัดต่อ
บ่แซ่บ
เอามาเด้อพี่น้องบัดนี้ฮอดเวลากินแล้วนะครับก็มากินน้ำมันนะครับ
ต้มเอียน
ต้มเปรตเอียนนะครับโอ้ ใส่ขมิ้นน้ำเรื่องนี้นะ
มันครับ
นี่ครับ
ขอตัวเด้อบัดนี้เด้อกินเขาวแล้ว
ไม่ได้เว้าเรียนครับเว้าอีหลีครับ
น้ำลายแตกโดนเหรอ
เอาขอตัวให้เพิ่น
ต้มไปไป
เพิ่นขอตัว
<laughs> สุดยอดเลย มีที่นี่ที่เดียวครับ สุดยอดดีๆครับแซ่บ
เหตุการณ์นี่ดีวะ
อืม
อืม
โชว์เพิ่นก่อนนะหาเทียเพิ่นยุงเทียเพิ่นอยากกิน
อืม
กรุงเทพอยากกินแท้
อืม นี่ครับแจ่วห่อนๆ อืม
อืม
โลกสวยเยอะเบิ่งครับ
อืม
ต้องมาก
หุ่นนี้ไปอยู่ข้างทะเลหุ่น
ในการเนาะ
สุดยอดแล้ว อืม
เอาเถอะ
ขอกำพร้อมเนาะขอขอกำพร้อมเนาะ อืม
เอาตัวที่ได้อัน แนวไม่อยาก
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณเซฟชิดแล้วก็ สั่งแบงค์นะครับ ที่ไปขุดเอียนกับต้มเอียนให้กินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สั่งแม็กสั่งแม็ก
ช่องนุ่มมาแค่นี้นะครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ